ต่อไปเป็นทรงกระบอกนะครับ ทรงกระบอกภาษาอังกฤษเรียกว่า cylinder C Y L I N D R cylinder เป็นทรงสามมิติที่มีฐานเป็นรูปวงกลมนะครับ ทั้งสองด้านเลยเป็นวงกลมที่เท่ากันนะครับ เท่ากันทุกประการ เป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการกับ หน้าตัดก็คือเนี่ยนะครับสองด้านเนี้ยเท่ากันนะครับ แล้วก็อยู่ในระนาบที่ขนานกันด้วยนะครับ สีที่แรงเงาสีม่วงๆเนี่ยนะครับสองด้านนี้ขนานกันนะครับ แล้วก็ ถ้าตัดทรงสามมิตินี้ด้วยระนาบที่ขนานกับฐานแล้ว จะได้รอยตัดเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการกับฐานเสมอ แปลว่าถ้าตัดตรงกลางที่ให้ขนานกับฐานนะครับ ก็จะได้รูปวงกลมเพิ่มอีกรูปหนึ่งตรงกลางนี้นะครับ นี่ก็เป็นนิยามของทรงกระบอกนะครับ ส่วนส่วนประกอบของทรงกระบอกก็จะมีฐาน ฐานนะครับ หรือจะเรียกว่าหน้าตัดก็ได้นะครับ มีสู่สองด้านนะครับ ที่เป็นรูปวงกลมนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ อความสูง ความสูงก็วัดจากฐานด้านบนมาฐานด้านด้านล่างนะครับ หน้าตัดด้านบนมาหน้าตัดด้านล่างอีกข้างหนึ่งก็เป็นความสูง อีกส่วนหนึ่งก็คือ ด้านในของฐานนะครับ เป็นเนื่องจากเป็นวงกลมก็จะมีรัศมีนะครับ มีรัศมีที่เป็นส่วนประกอบตรงนี้นะครับ มีรัศมีแล้ว เส้นนี้นะครับ ก็มีเส้นรอบวงนะครับ มีเส้นรอบวงอีกนะครับ โอเคก็นี้ก็เป็นส่วนประกอบพื้นฐานของทรงกระบอกนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูการหาพื้นที่ผิวข้างกับปริมาตรกันนะครับโอเคสวัสดีครับ